สบายดีสบายดีพี่น้องสิมากินมะขามเมื่อพี่น้องเบิ่งนี่มันสิแซ่บสำเร็จพี่น้องเอ้ย นะฟักบักเยอะบักเยอะนึง คุยแปะปลาซิวพี่น้องเอ้ยนะแปะปลาซิวเสื้อน้ำตาล ว้าวมากน้ำลายไหลพี่น้องเอ้ยนะยังไม่ทันได้กินซ้ำตอนนี้ก็ได้ สิกินลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งพี่น้อง นี่มะขามนี่ อะไร นะพี่น้อง เออ นี่นะเปาะสำนี้ก็พอแล้วพี่น้องแซ่บอยู่แล้วนะ เบิ้งพี่น้อง กินนี่คักเท่าได้นี่นะนะอ๋อต้นนี้ทุยๆนะ ประเดะนะ เบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง โอ้ตบประเดะปลาซิวพี่น้องเอ้ย เบิ้งพี่น้องมันสิแซ่บบ่นี่นะ <laughs> เอาเลยเด้อเอาเลยเด้อ อืม อืม แซ่บแซ่บแซ่บ อืมครับเอ้ยพี่น้องอืม อืม นอนรับอยู่กับตื่น อืม ครับพี่น้อง อ่ะนี่ผ้าผ้าแล้วล็อกเปิดเรียบร้อยคุยด้วยพี่น้องเอ้ย ฮะ อืมอืม แซ่บอยู่ได้แซ่บอยู่ได้ อืม มะขามพี่น้องมีแต่ฟักงามๆฮะ คันที่ขานเปาะก็กินรสพี่น้องเอ้ยเด้อสิกินนะเบิ้ง มีต้องเปาะมันพี่น้องเอ้ยอืมอ่าแบบนี้เลย นะคุยได้คือกันพี่น้องเอ้ย อ่าต่อ อืม ไปได้นะครับเลย อืม นะเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นะเฮ็ดแบบนี้ก็กินแห้งแซ่บพี่น้องเอ้ยปอเปื้อนมันส้มโพด แบบนี้เลย อืม นะไปได้กะยังยืด อืม บางคนแห้งเด็กทองมาผู้ เออ เออก็ให้จองมา มีดพร้อม อ่ะ พอแล้วอืมทำเนี้ย แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยอืม เพลอยังไม่ทันเคยกินกินลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย ส้มมะขาม ขามขามธรรมชาติบ้านเฮา เออเอาพอ